สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แก้วมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อ่ะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แก้วจะมา อะไรนะ จะมาบอกลาวนะคะ ลาวอันนี้นะคะ จะให้ซื้อบนอย่างเดียวนะคะ ให้ไปบนอย่างเดียวนะคะ ให้ไปบนอย่างเดียว ไม่ต้องกลับ หรือใครจะกลับก็กลับได้นะคะ บนอย่างเดียวนะคะ เราจะไปเลขนามสัตว์นั่นเองนะคะ นามสัตว์สำหรับลาวพัฒนานะคะ นามสัตว์สำหรับลาวพัฒนาวันนี้เราจะไปสามนามสัตว์นะทุกคน สามนามสัตว์หรือซื้อแค่บนนะ แค่บนอย่างเดียวนะคะ ไปบนอย่างเดียวนะ ไปบนอย่างเดียว ถ้าใครจะไปล่างก็แล้วแต่นะคะ เราจะไปบนอย่างเดียว เราจะไปนามสัตว์นะ ให้ทุกคนรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางให้ทุกคนนะคะ เอาไปประกอบคำพิจารณานะคะ ไม่การันตีนะคะ ว่าจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบว่าจะมาหรือไม่มานะคะสำหรับลาวพัฒนานั่นเองนะคะทุกคน เราจะไปช้างหมาแล้วก็ควายนั่นเองนะคะ ช้างหมาแล้วก็ควายนะคะ ช้างมีอะไรบ้าง ในทุกแนวทางจะมีอยู่แค่สามหางเท่านั้นนะ เรียกเราเรียกสามหางนะ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร สามคู่เหรอ เอ้ย เรามีแค่สามคู่ ไม่ใช่คู่สิ สามหาง สามหางนะคะ สามหางนะทุกคน ช้างนะ เราจะไปช้างก่อนนะคะ บนอย่างเดียวนะ บนอย่างเดียวนะคะ ตัวเลขมันอาจจะกลับนะทุกคน เดี๋ยวดูทำนี้ให้แป๊บนึง ช้างนะ ช้างนะคะ ช้างนะคะ ช้างนะ ไปช้างนะ ชอบตามนะ ไม่ชอบผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะทุกคน นี่นะสำหรับลาวนะคะ นี่คือลาวนะคะ บนอย่างเดียวนะ บนอย่างเดียวนะคะ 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 บนอย่างเดียวนะ บนอย่างเดียวแล้วจะมีหมา อันนี้อาจารย์แม่บอกมานะคะถ้าแต่ถ้าสำหรับเราที่เราไปจริงๆคือไปศูนย์สี่สองนะวันนี้นะ เลขหมา เลขพึ่งก็น่าสนใจนะทุกคน อะไรเนี่ย ใครอยากได้หุ้นนะ อยู่ในกลุ่มนะทุกคน หนูนี่เฉยๆ อะไรบ้างนะ ใครไปสามนอยนะทุกคน นี่ จะเป็นกลับหัวกลับหางนะ แต่มีคนว่าอะไรอยู่แล้วว่ากลับหัวกลับหาง มันเป็นคลิปวิดีโออ่ะทุกคนมันต้องกลับเรากลับไม่เป็นอ่ะ ไหนๆแป๊บนึง ก็สำหรับ สาวลาวมันก็ไม่ไปไกลมากทุกคน เดี๋ยวเลข เดี๋ยวเลขห่าน เดี๋ยวเลขเอ่อ เดี๋ยวก็มีห่าน เดี๋ยวก็มีผึ้ง เดี๋ยวก็มี อะไรนะ อะไรวะจำไม่ได้ละ ก็อยู่ประมาณนี้แหละทุกคน อ่ะ นี่นะ นี่คือ อีกนามสัตว์แต่เราชอบอันนี้นะ อันนี้นะคะ อันนี้ไปแบบนิดหน่อย ไปแบบนิดหน่อยนะ ไปแบบนิดหน่อยนะคะ ไปแบบนิดหน่อยนะ ไปแบบนิดหน่อย บนอย่างเดียว บนอย่างเดียวนะคะ บนอย่างเดียว ไปบนอย่างเดียวนะคะ นี่คือสูตรบนอย่างเดียวนะคะ ไม่กลับได้ ไม่กลับก็ได้นะคะ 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 รอบแล้วอ่ะเลขเลขควายอ่ะมาแล้วนะทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่แน่นอนเนาะสำหรับสาวลาวของเราอะเนาะไม่มีอะไรแน่นอนนะคะสำหรับสาวลาวหนูบอกเลยนะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะทุกคน นี่เรื่องจริง อาจจะมาบ้างไม่มาบ้างนะคะทุกคน สำหรับคลิปแบบนี้นะ บนอย่างเดียวนะ บนอย่างเดียวนะคะ บนอย่างเดียว บนบนบนนะคะ บนนะ บนอย่างเดียวนะคะ เลขนี้นะ นี่นะ มีคนบอกว่านอยปังมากเลย ตอนนี้กิจออกอยู่ เฉพาะกิจออกศูนย์แปดนะ เอ้ยไม่ใช่ กาชาติศูนย์แปด กาชาติศูนย์แปดนะฮะ กาชาติ นี่นี่สี่นอย อันนี้สี่นอยลงไปให้แล้วนะคะ ในคลิปนะ แล้วก็อันนี้สามนอย อยู่ในกลุ่มจะได้ใบแบบนี้นะทุกคน วันนี้ห้านะคะ นี่คือกาชาดสามัคคีพัฒนาหุ้นของเรานะคะ ใบหนึ่งจะมีอยู่ประมาณสามหุ้นนะคะ แต่สำหรับนอยก็คือกิจพี่ปกติ วี ไอ พี จะอยู่เดียวเดียวกันคือสี่นอยนะคะนะคะ อันนี้คือสาวลาว แต่เราไป แต่เราไปสี่ศูนย์สองนะทุกคน สำหรับสูตรตามสูตรก็คิดตามสูตรก็คืออ่า ศูนย์สี่ศูนย์สองนั่นเองนะคะ แต่ถ้าไปแบบนามสัตว์ นี่นะคะ ชอบ ชอบอันนี้ ชอบชอบชอบ บนอย่างเดียวนะ บนอย่างเดียวนะคะ บนอย่างเดียวนะคะ ไม่ล่างนะคะ บนอย่างเดียว สูตรบนอย่างเดียว ชอบนามไหนให้ไปนามนั้นนะคะ ชอบนามไหนให้ไปนามนั้นนะคะ ไม่ชอบก็คือผ่าน สามตัวแบบมันเยอะมากเราบอกไม่ได้นะคะ ถ้าสามตัวก็ไปศูนย์สี่สองหนึ่งสองศูนย์แล้วก็สี่ห้าศูนย์ ใช่ สองสี่สองศูนย์ สี่ห้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งสองศูนย์นั่นเองนะคะ หนึ่งสองศูนย์ สี่ห้าศูนย์ แล้วก็สี่สองศูนย์นะคะ ใช่ ใช่แล้ว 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 จริง ใช่ นะฮะ อืม ประมาณนั้นนะคะทุกคน มีเยอะมากนะทุกคน หนูบอกไม่หมดหรอก ถ้าใครจะไปหนึ่งสองห้าก็ได้นะฮะ หนึ่งสองห้านะ หนึ่งสองห้า ใบเต็มของอ่าลาวพัฒนาก็จะมี จะมีมาอยู่ จะมีมาอยู่นะคะ จะลงให้นะคะ แต่อันนี้จะไปเลขนามสัตว์ก่อนนะคะ บนอย่างเดียวนะ ไปบนอย่างเดียว ชอบ
เจ้าหญิงเหรียญบาทใบหนึ่งอัน
อ่ะ ประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้นนะคะ นี่หนูเขียนแบบนี้ มันจะกลับหัวกลับหางใช่ไหม อืม แต่ว่าไปแบบนี้ได้นะคะ ชอบอันนี้นะ ลองอันนี้ อาจจะเป็นเลขพึ่งก็ได้ เลขพึ่งเลขอะไรจำไม่ได้แล้วนะ พึ่งมันเป็นเลขอะไรเนาะ พึ่งเนาะ พึ่งน้อยแต่พอตัวนะ แต่เมื่อคืนเรา อ่า ฝันอะไรนะ ฝันเห็นผู้หญิงนะทุกคน จะมีสี่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ ฝันเห็นผู้หญิงจะมีสี่หรือเปล่าไม่รู้ เลขพึ่งก็จะเป็นหนึ่งหกห้าหก แล้วก็เก้าหกนั่นเองนะคะทุกคน หนูมีตำรานะ <laughs> ตำราฝัน ตำราฝันนะทุกคนแบบเยอะมากนะคะทุกคนนะ จะพยายามมาบอกให้นะคะ ก็มันนั้นแหละนะฮะ ชอบ ขอให้โชคดีนะ ผิดถูกอย่าว่ากัน สวัสดีค่ะ